วันนี้เป็นบทที่10นะครับ เป็นเรื่อง Exergy นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Exergy นะครับ มันจะมีอยู่สองคำ ผมจำไม่ได้ว่าอันไหนเป็นอเมริกันอันไหนเป็นอังกฤษนะครับ มีคำว่า availability กับ exergy นะครับ ผมตั้งใจว่าเรื่องนี้จะไม่เอาไปออกสอบหรอกนะ แต่ว่า มันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้อะครับ เพราะว่าที่เคยบอกว่าเรื่องนี้มันจะมีแค่ เครื่องกลกับเคมีเท่านั้นที่จะเรียนเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นพื้นฐานสำคัญเรื่อง การบริหารทรัพยากรพลังงานของโลกอะเพราะฉะนั้นก็ เลยทิ้งไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอขึ้นไป เรียนพวก Thermo 2อะไรพวกนี้จริงๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก แต่ว่า มีแต่นิดๆแต่ว่าก็ ให้มันรู้ไว้ด้วยแล้วกันนะ คำว่า exergy หรือว่า availability เนี่ย ถ้าผมแปลเองนะครับ ถ้าผมแบบ จะสรุปว่ามันคืออะไรภายในประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวก็คือบรรทัดนี้นะครับ คือศักยภาพในการผลิตงานที่เป็นประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ keyword มันคือเรื่องศักยภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของงานนะครับ รูปภาพนี้ถ้าคุณ เข้าใจ รูปภาพนี้ก็จะพอนึกออกว่า exergy คืออะไรนะครับ สองภาพนี้นะครับ สมมุติว่ามันมีห้องห้องหนึ่งนะ แล้วเราก็หุ้มฉนวนไว้อย่างดีนะครับ หุ้มฉนวนไว้อย่างดีนี่แปลว่าอะไรครับ มันจะไม่แลกเปลี่ยนความร้อนกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมเพราะฉะนั้นพลังงานที่อยู่ในห้องนี้ก็จะเท่าเดิมตลอดเวลา นึกออกไหมครับ เห็นไหมไฟฟ้าก็ไม่มีนะครับ ไม่มีเสียบไฟเอาพลังงานเข้าห้อง ผ่านทางไฟฟ้าไม่มีนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเหมือนเป็นห้อง ที่มันแยกตัวไปต่างหากเลยอ่ะเป็น isolated system ไปเลยนะครับ คือแยกไปเลย รูป A ก็มีถังแก๊สอยู่ถังหนึ่งนะครับ เต็มเลยนะ 100% อุณหภูมิห้อง 30 องศานะครับ จากนั้นคุณก็เผามันครับ เปิดหัวแก๊สเผามัน เผาจนแก๊สหมดเลยนะ เกิดอะไรขึ้น ห้องก็ร้อนขึ้นใช่ไหม ถามว่ารูป A กับรูป B เนี่ย พลังงานมันเท่ากันไหม ในเนี้ย พลังงานมันเท่ากันไหมระหว่างรูป A กับรูป B เท่านะ เมื่อกี้เราตีกันไปแล้วนึกออกไหม เราบอกว่าห้องหุ้มฉนวนไว้อย่างดีใช่ไหม ห้องหุ้มฉนวนไว้อย่างดีแปลว่าอะไรครับ ไม่มี Q ใช่ไหม นึกออกไหมและแถมไม่มีเรื่องของไฟฟ้ามาเกี่ยวใช่ไหม ห้องไม่ขยายตัวหดตัวใช่ไหมห้องไม่มีงานยกงานหมุนมาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น อะไรอีก นึกออกไหมครับเสร็จแล้วสมดุลพลังงานคืออะไรนะ Q ลบ W เท่ากับ delta U ใช่ไหมมันไม่ต้องมีดอทสิใช่ไหม Q ลบ W เท่ากับ delta U ใช่ไหม นึกออกไหมครับซ้ายมือเป็นศูนย์แปลว่าอะไร แปลว่า U 2กับ U 1เท่ากันใช่ป่ะ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้น A กับ B เนี่ยพลังงานในตัวมันเท่ากันเลย นึกออกไหมครับเพราะว่าพลังงานมันไม่ได้หนีไปไหนใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปใช่ไหม ทีนี้ถามว่า รูปซ้ายกับรูปขวาเนี่ย รูปไหนมีศักยภาพในการผลิตงานได้ สูงกว่ากัน ทำไม เราจะผลิตงานนะเราต้องมีอะไรครับ เราจะเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานเนี่ยเราต้องใช้อะไรอ่ะ ใช้อะไรนะ เราจะเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานเราต้องใช้อะไร ต้องมีเครื่องมืออะไรต้องมีอุปกรณ์อะไร ต้องมีวัฏจักรอะไร อย่าลืม concept ต้นบทที่7นะครับมันมีเรื่อง heat engine กับ เรื่อง refrigerator นะ heat engine คืออุปกรณ์ที่เราใช้เปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานนะครับ นึกออกไหม ส่วน refrigerator คือการเอางานมาเคลื่อนย้ายความร้อนใช่ไหมถ้าจะเปลี่ยนงานเป็นความร้อนก็ต้องใช้ heater ใช่ไหม นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานเนี่ย ก็ต้องมีเครื่องยนต์ความร้อนมี heat engine นะครับ heat engine ก็นึกภาพวัฏจักรแรงกินเอาไว้ก็ได้ นะครับเอาความร้อนเข้ามา แล้วก็ ต้มน้ำใช่ไหมเอาไอน้ำไปขับกังหันก็ได้งานออกมาใช่ไหม นึกออกไหมครับ รูปซ้ายรูปขวารูปไหน มีศักยภาพในการเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานมากกว่ากัน คุณตอบถูกแล้วนะแล้วผมก็บอกเหตุผลคุณแล้วด้วยช่วยอธิบายกลับมาหน่อยสิ เรารู้ว่าต้องถ้าจะเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานเราต้องใช้เครื่องยนต์ความร้อนอ่ะ ซ้ายกับขวาอันไหน มีความพร้อมที่จะเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานมากกว่ากัน คุณอย่าลังเลเลยคุณตอบไปตามสามัญสำนึกเลย ซ้ายซ้ายเพราะอะไร คือพูดให้ชัดก็คือขวามันหมดแล้วเชื้อเพลิงอ่ะเพราะว่ามันถูกเปลี่ยนรูปให้กลายเป็นความร้อนไปหมดแล้ว นึกออกไหมอากาศมันก็ร้อนขึ้นจาก30เป็น60ใช่ไหมในขณะที่รูปซ้ายเนี่ย ตอนที่คุณเผาแก๊สอ่ะคุณได้อุณหภูมิเท่าไหร่ มันมีเชื้อเพลิงอ่ะเวลาตอนคุณเผาอ่ะมันมีอุณหภูมิเท่าไหร่อุณหภูมิเปลวไฟเนี่ย อุณหภูมิเปลวไฟนะ อุณหภูมิห้องเผาไหม้อุณหภูมิเปลวไฟเท่าไหร่ เราเคยพูดเลขนี้ไว้เรื่อยๆอยู่แล้วนะ อยู่ในหลักประมาณ 800-900 หรือ 1,000 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิเผาไหม้ในห้องเผาไหม้ ใน boiler ในเครื่องยนต์อะไรแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ย่อมคืออุณหภูมิสูงคือศักยภาพในการ เปลี่ยนรูปอะ นึกออกไหมอุณหภูมิสูงคุณสามารถเอาไปต้มน้ำได้ นึกออกไหมแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นไอเอาไอไปขับกังหันได้นึกออกไหมครับ โอเคไหม งั้นรูปซ้ายมีศักยภาพในการผลิตงานได้สูงกว่ารูปขวารูปขวามีอุณหภูมิแค่60เอง นึกออกไหมครับในขณะที่รูปซ้ายอ่ะอุณหภูมิมันไปได้ถึง 800-900 องศาเซลเซียส นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นความพร้อมหรือศักยภาพในการเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานอ่ะ มันสูงกว่า อย่างนี้เราจะพูดว่ารูปซ้ายอ่ะ มี availability หรือว่ามี exergy อ่ะสูงกว่ารูปขวา เอาแค่นี้ก่อนนะเห็นภาพไหมครับ โอเคไหมบทนี้มันจะเป็นบทในเชิงที่เป็น concept ล้วนๆเลยนะต้องคิดตามไปเยอะๆนะ โอเคนะครับ ไม่ออกสอบนะเรียนด้วยความสบายใจนะครับไม่ต้องกดดันนะครับ ปล่อยสมองไหลไปเรื่อยๆนะคิดตามผมไปเรื่อยๆนะ โอเคนะอ่ะ อันนี้ก็คือรูปที่ใช้อธิบายคำว่า exergy ได้ค่อนข้างชัดเจนที่สุด นะครับ สำหรับคนที่แบบเพิ่งจะเริ่มพยายามทำความเข้าใจกับมันอะไรเงี้ยนะ โอเคนะ exergy หรือว่า availability คือศักยภาพในการผลิตงานได้สูงสุดศักยภาพในการผลิตงานนะเอาสั้นๆก็ได้ งั้นรูปซ้ายมีศักยภาพในการผลิตงานมากกว่ารูปขวาใช่ไหมมีความพร้อมในการผลิตงานมากกว่ารูปขวาใช่ไหม โอเคไหมครับ อันนี้สอนภาษาอังกฤษ Available แปลว่าที่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้างซ้ายมันก็มี ศักยภาพหรือ availability เนี่ยมากกว่ารูปขวานะครับ ทีนี้ เราก็จะมีเรื่องแบบหัวข้อปลีกย่อยที่ต้องเรียน ไปทีละหัวข้อทีละหัวข้อนะ ผมก็เลือกที่อธิบายไปทีละท่อนทีละท่อนแบบนี้นะ ผมก็จะ mark ด้วยตัวหนังสือหัว heading หนาๆแบบนี้นะครับ หัวข้อหนาๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปทีละเรื่องนะครับ